สุดยอด เรานี่ก็เก่งกันนะเนี่ย
Welcome to Tom and Jerry Chase.
โอเคฮะอ่าดีดีดีคุยรู้เรื่องนี่พี่ชอบจ้าจ้าจ้า
A robot mouse is on site.
ไปเลยส้อมเราเชื่อในตัวนายเฮ้ยโดนโดนส้อมโดนทุกคนส้อมโดนว่ะเย้สุดยอดพลังแห่งส้อมยังไงล่ะเฮ้ยผมชอบส้อมอันนี้ว่ะถือเลยเอาโดนเอ้ยเอ้ยซ่อมซ่อมสองศพอ่ะเอ้ยเอ้ยชอบเอ้ยผมตั้งชื่อซ่อมละซ่อมสองศพนะชื่อชื่อซ่อมอันนี้นะซ่อมสองศพนะคอยดูซ่อมสามศพนะทุกคนไปเลยอ้าววืดว่ะนี่ไงนี่ไงเรียบร้อย
A mouse is on site.
เฮ้ยตานี้เอ้ยเริ่มมาดีอยู่นะเริ่มดีอยู่นะเนี่ยเฮ้ยเอาแล้วทำไมเราโดนอ่ะโอ้ยแม่บ้านนี่เอา
The mice have picked up some cheese.
อะไรวะงงกับตัวเองละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสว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 ย
The mice have picked up some cheese.
นี่ไงเห็นเห็นเห็นเขาหายตัวเราเพิ่งเห็นเขาหายตัวเก็บตัวฮิวได้ก่อนนะบอกไว้ก่อนถ้าไม่มีกับดักใช้น้ำแข็งแทนได้นะครับบอกเลยน้ำแข็งก็ดีไม่แพ้กับ ดักเหมือนกัน
A mouse has been rescued from the rocket.
นี่ไงนี่ไงไม่รู้หรอกนะว่าใครช่วยหรือไม่มีเนี่ยดูดูความน่ารำคาญของน้ำแข็งที่เราวางเองผมว่าผมว่าหนูตัวนี้น่าจะตายละไม่ต้องทำอะไรเลยเฮ้ยทุกคนดัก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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาบเรียบร้อย <laughs> สุดยอดเขาน่าจะไม่ทันนะสามวิไอ้ท็อปปี้สวินเลยนะตัวนี้เนี่ยอืมเอ๊ะรอดว่ะรอดจริงว่ะโคตรเยี่ยมอ่ะ double เยี่ยมเลย
The mice have pushed two wedges of cheese through. The mice have pushed three wedges of cheese through.
ฮ่าเรียบร้อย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 ไงเอาโทโมฮอคไปกินอีกหนึ่งทีเฮ้ยอยู่ตรงนี้พอดีเลยเยี่ยมง่ายเลยทีนี้ชุบชุบทำลายไว้ทำลายไว้ทำลายเศษแก้วทำลายอย่างอื่นไว้ให้หมดปิดประตูด้วยโอ้ยปืนปืนปืนระวังนะต้องอันตรายมากเลยใช้ทิ้งได้ใช้ทิ้งไปเลยนะไม่ต้องเสียดายเอาเอาเอาโทมาฮอคโทมาฮอคอืมปิดประตูด้วยไม่เข้า
A mouse has been rescued from the rocket.
นี่ไง <laughs> นี่ไง นี่ไง เกาะหมดพอดี เขาใช้การ์ดให้เกาะเพื่อนนะ ดูแล้วรู้เลย ให้เลือดไม่ใช่ให้เกาะให้เลือดเพื่อน คิดว่าอันนี้มันจะช่วยได้เหรอฮะ จะช่วยได้เหรอ ช่วยได้เหรอ อ้าวได้
A mouse has been rescued from the rocket.
ได้เลย <laughs> ชอบโดนแทนเพื่อนอ่ะ ได้เลย
A mouse has been dispatched.
อย่าคิดว่าจะรอด ท็อฟฟี่สวินกระต่าย อ้าว ติดซ่อม เจอวันนี้หน่อย ลูกกอล์ฟสังหาร อ้าว ไม่ถึง ไม่ถึง เอาใหม่ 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 ลูกกอล์ฟสังหาร ไม่ถึง นี่ไง เอ้ย ลูกกอล์ฟสังหาร เอ้ย ลูกกอล์ฟสังหารว่ะ <laughs> double yes double yes ทัน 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 ทันอ้า
The mice have picked up some cheese.
นี่แน่ ไข่ดาวพิฆาต ไอ้เกมนี้แม่งมีแต่ช็อตเด็ดๆว่ะ ดีนะกดอัดไว้ โอ้ใส่ต้องเอาไปลง YouTube ซะแล้ว ไม่ช้าเลยมัน เอ้าโดน เอ้ย อยู่ไหนวะ ไหนวะ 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 โดมาฮอกยังไงเรา ไม่โดนเหรอเนี่ย เสียดายจัง วางดักให้หมด ดักบน ดักล่าง ดักซ้าย ดักขวา มาดี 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 หายตัวหมดได้ละมั้ง เฮ้ย ลูกกอล์ฟโดนอีกแล้วเหรอ มือสุดยอด เรานี่ก็เก่งไปนะเนี่ย เอาโดน เฮ้ยล้ม เฮ้ยล้ม ล้มเลย ล้มเลย ไอ้ตานี้แม่ง sixth sense สุดๆเลยว่ะ เฮ้ยล้มเฉย ปาน้ำแข็งโดนลูกกอล์ฟ ลูกกอล์ฟเด้งไปโดนหนูตาย เออ สุดยอด
A mouse has been dispatched.
โอ้โหโอ้นี่มัน genius genius สุดๆ เฮ้ย ได้นะเนี่ย ได้เนี่ย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และฝากเพจ Facebook KFC ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย